เกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำของแม่เต้ยก็อีกจัก 4-5 มื้อก็สิพอเกี่ยวคือกันพี่น้อง ข้าวเหนียวก็สิพอเกี่ยวคือกัน อีกจัก 4-5 มื้อก็สิเอารถลงเกี่ยวคือกันของ
เทิงกะปูเทิงปลาซิวเว้ย
ถึงเอากะปูปลาซิวก็ติดหลังนี่
โอ้กะปู
พ่อเต้ยเอาโครงไก่มาหล่อเนาะ
เอามาลองครับผม
มาลองเบิ่ง
โอ้
มาใส่กลางเว็น
ปูก็ติดบาดปลาซิวก็ติดบาดเบิ่ง
โอ้ปลาซิวก็บ่ได้หาบ่ได้ลงคลิป 2-3 มื้อพี่น้องจ้ามันจักสิหาคลิปหยังแน่เอ้า
โอ้โห
โอ้อ้าว
กะปูเว้ยหลายตัวเติบเว้ย
กะหลาย หลายตัวเติบ
ปูหลายตัวเติบ
อ่ะทางนอกก็มีพ่อเต้ยทางใต้ทางใต้ทางใต้จับจับจับนั่นนั่นนั่นเออ <laughs> โอ้หลายตัวเติบ
ปูครับกะปู
โอ้ผ่านเด้ตัวนี้ก็ขอสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาว FC ทุกท่านทุกหม่องทุกบ่อน ขอสวัสดี FC ทั้งชาวไทยชาวลาวชาวต่างประเทศ ค่ะมื้อนี้นักล่าเห็ดแม่เต้ยพ่อเต้ยป่าแตกกับพาพี่พาน้องเลาะทงไฮ่ทงนาเด้อพี่น้องมื้อนี้เนาะในวันที่2 ตุลาพ.ศ. 2568พี่น้อง นักล่าเห็ดแม่เต้ยพ่อเต้ยป่าแตกมื้อนี้สิมาเกี่ยวข้าวนาเอื้อยพี่น้องข้าวนาเอื้อยเพิ่นพอเกี่ยวเนาะข้าวเหนียว ฟังทั้งนี้ก็เป็นนาเอื้อยผู้ที่สองแต่ว่าบ่ผ่านปานใดพี่น้องข้าวเหนียว เพิ่นเป็นโรคปีนี้ข้าวเหนียวเป็นโรคแล้วก็น้ำบ่ค่อยมีพี่น้องก็เลยข้าวก็บ่งามปานใดเนาะน้ำบ่ค่อยมีข้าวเหนียวข้าวเหนียวข้าวดอเฮานี่แหละก็พอเกี่ยวเอารถลงเกี่ยวแล้วเนาะฟังทางนั้นมื้อนี้ก็มาเกี่ยวข้าวเอื้อยบ่ได้เข้าป่าหาเห็ด 2-3 มื้อแล้วพี่น้องเพราะว่าเห็ดก็งดเนาะช่วงนี้ฝนตกแช่หลายมื้อหลายเว้นฝนตกแช่แห้งเห็ดก็บ่ค่อยออกพี่น้องแต่ฟังทางนี้เป็นนาเอื้อยผู้ใหญ่เนาะเอื้อยผู้ใหญ่งามพี่น้องงามฟังทางนี้เป็นข้าวเจ้าพี่น้องข้าวเจ้าข้าวหอมมะลิเฮางามคักฟังทางนี้เพราะว่าข้าวเจ้าข้าวอันนี้มันก็สิมีเวลานี่ข้าวเหนียวเฮานี่เวลามันหน่อยเนาะน้ำมาช้าปีนี้น้ำมาช้าบ่งามปานใดพี่น้องข้าวเหนียวแต่ว่าข้าวเจ้านี่ถูกน้ำมีน้ำมีเวลาแน่เพิ่นก็งามอีหลีพี่น้องนาเอื้อยผู้ใหญ่เนาะนาพี่สาวงามงามคักเลยข้าวเจ้าเพิ่นงามคัก สวยงามคักเลย เขาเพิ่นแน่นเอียดเลย แต่นาแม่เตยบ่ผ่านอีกแล้วล่ะพี่น้อง นาโนนก็เลยบ่งามพี่น้อง นาโนนก็เลยบ่งาม มีแต่หญ้าพี่น้อง หญ้าท่วมเบิด นาแม่เตยก็ได้ เป็นนาโนน ตัวนี้เป็นนา เพิ่นกะสิมีน้ำเร็วแน่เนาะ เอารถลงเกี่ยวข้าวพี่น้องมื้อนี้ มื้อนี้กะบ่มีคลิปเห็ดอีกคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ ใจเย็นๆไว้ ให้เห็ดออกซะก่อน เกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำของแม่เตยก็อีกจัก 4-5 มื้อก็สิพอเกี่ยวคือกันพี่น้อง ข้าวเหนียวก็สิพอเกี่ยวคือกัน อีกจัก 4-5 มื้อก็สิเอารถลงเกี่ยวคือกัน ของแม่เตยก็ได้ ข้าวเหนียว ชมบรรยากาศทางท่งไฮ่ท่งนาเฮา เกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำ น้ำบ่ถึง ข้าวเหนียว น้ำมาช้าโพด ฝนมาช้า ก็เลยบ่ผ่านปานใดพี่น้อง เอาพ่อเตยก็มาใส่
กะปูหินครับผม
กะปูหินสิถืกบ่ มาลุ้นเบิ่ง
กอยเนาะบาดเนาะ สิพอได้กับใส่ตำหุ่งบ่พี่น้อง
อ้าว ได้สองตัว
มีสองตัว เอาสองตัวก็เอาสองตัวนะครับผม
เอาออกใส่ถังเลยนี่ มื้อเช้าแม่เตยก็ไปเกี่ยวข้าว พ่อเตยก็มาใส่กะปูหินลองเบิ่งเนาะ
แม่น
มันบ่มีเห็ดช่วงนี้ กำลังมีแดดสองมื้อพี่น้อง กำลังเห็นแสงแดด โอ้ ตัวใหญ่ดีแฮง
นี่ก็เลยไปใส่ตำ
ตำหุ่ง
กับข้าวเที่ยงนี่ครับผม
แม่น <laughs> กะปูหินพี่น้อง ใส่กะปูหินนำห้วยลองเบิ่ง มีบ่ล่ะ
ปลาซิวเว้ย ปลาซิว
เอ้า
เทิงกะปูเทิงปลาซิวเว้ย
เทิง เอ้า กะปู ปลาซิวก็ติดหลังนี่
โอ้ กะปู
พ่อเตยเอาโครงไก่มาหล่อเนาะ
เอามาลองครับผม
มาลองเบิ่ง
โอ้
มาใส่กลางเว็น อ้าว
ติดบาด ปลาซิวก็ติดบาดเบิ่ง
โอ้ ปลาซิวก็หลายเติบเลย
มันหนาเนาะผม
ไขลงเบิ่ง
ปลาซิวเพิ่นก็มาเข้า
มาใส่ยามมื้อแลงอาจสิถืกอยู่บ่จัก ปลาซิวนี่ โครงไก่
ดูดิ
นะไปหมกปลาซิว สิได้หมกได้ อันนี้บ่มาลุ้นเบิ่งนำกันพี่น้องเฮ็ดปวกก็บ่กากสากกันนี่ <laughs> เบิ่งหลังนี่เบิ่ง
นี่หยังบ่
ถือบ่มันบ่
ปลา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 
เอ้า
ปูครับผม
ปลาซิวกับปูนี่ ไข่ใส่เลย ว่ากับอันน้ำบ่ทันบกทันลดเนาะ
แม่นกระปูเพิ่นบ่ลงมาโฮม
แม่นบ่ทันโฮมคันน้ำบกน้ำลดหน่อยกว่านี้ก็สิถือดีบ่จัก
แม่น
ว่าสิขึ้นป่ามื้อเช้าก็
บ่คือครับผม
บ่ทันคือเนาะเบิ่งพี่น้องผู้เพิ่นขึ้น ก็ยังบ่ทันผ่านอยู่ ใจเย็นๆไว้สักก่อนพี่น้อง เบิ่งหลังนี่ บ่ได้หาบ่ได้ลงคลิป2-3มื้อพี่น้องจ้ามัน จักสิหาคลิปหยังแน่เอ้า
โอ้โห
โอ้อ้าว
กระปูเว้ยหลายตัวเติบ
กะหลาย
หลายตัวหลายตัวเติบ
อ่ะทางนอกก็มีพ่อเตยทางใต้ทางใต้ทางใต้จับจับจับนั่นนั่นนั่นเออ <laughs> โอ้หลายตัวเติบ
ปูครับกระปู
โอ้ ผ่านเด้ตัวนี้
เออกระตือขึ้นหลังนี่แค่นี้จะน้อยครับผม
แม่น ผ่านแล้วตัวนี้ไขไปนำเลยเฮา พอเพิ่นสิกัด สิกัด
โอ้เร็วแฮงเด้อ
มุงสิขาดหมด
หมุงเร็วครับครับผม
กล้ามเพิ่นแข็งแฮงกับปูหิน
เดี๋ยวได้หลายก็ไปดอง
แม่น อู้มีแต่ตัวใหญ่ๆเลย ขีบบ่ยอมออกเลยเพิ่น เกมเพิ่นขีบ
หนาๆจะน้อยพอเตยจะพามาใจครับผม
เป็นแต่เห็ดปวกออกเนาะก็ยังบ่ทันออกอยู่ มันฟังหวยก็ได้ หลังนี่สิผ่านบ่ ทดสอบพี่น้องรอบแรกของปีมีบ่ จักโตตัวนี้
กระปู
ปูตัวหนึ่งสอง บ่ใส่ฟังทางนี้หูเพิ่นลายอยู่ฝั่ง
ไหลน้ำไหลแฮง สองตัว
สองตัว วังหันพี่น้องโทรใส่ ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อพี่น้องเด้อ ตัวนี้มีบ่
นี่บ่
โอ้ยข่างเหิดเธอเลย กระปูจักตัวเนาะ
ปูตัวหนึ่ง
เอาลงบ่อันนี้
แม่น
แต่ว่าปลาซิวก็บ่หลาย
บ่มี
มันยังน้ำไหลแห้ง
น้ำไหลแฮง
ยังบ่ทันผ่านปานใด หน้าหนาวแล้วเนาะ
แม่น
แต่ว่าก็ได้หลายตัวเติบอยู่ดอกพี่น้องพู้น มันจะตัวใหญ่ๆ
เลี้ยงกระปูคือเพิ่นบ่
<laughs> เลี้ยงกระปูหินเนาะ
แม่น
<laughs> เอาลองเบิ่ง
หมู่เพิ่นเลี้ยงกระปูนาเลี้ยงพ่อเต้ยสิเลี้ยงกระปูหินลองบ่
แม่น เบิ่งเพิ่นเลี้ยงในคลิปก็น่าสนใจเด้
แม่น
กระปูหินก็เป็นกระปูหายากอยู่เด้เนาะ
แม่น
ตำบักหุ่งเบิดเท่านั้น นี่บ่อตัวนี้คือข้างโคกเทะเลอพอเตย
นี่ตัว
โอ้
โอ้ยขาดนะ นี่ยังโอ้ยตุ่มขาดอ่ะ
กัดเร็วแท้ได้เว้านำกระปูหิน
สองตัว
เอามืออันนี้เอาออกเลย
ขาดแท
ตัดอ้อกเลยได้สองตัว
ขาดแท้
มันจะตัวใหญ่ๆเลย ใส่ขามคืนนี่ก็ม่งก็ขาดหมด
บ่ยังนะครับผมใช้ขามคืน
กัดขาดหมด โครงไก่หล่อเพิ่นให้เพิ่นเข้า เจ้าเฮ็ดหยังล่ะพ่อเต้ย
โอ้ยนี่วิทย์ไปหลวงไปหลวงไปหลวง ปลาบ่ปลาเว้ยปลาปลา
เอ้า
ปลาคนเอ้ยออกไปซ้ำ
แน่
อ้าเสียดายดิ ปลาคอ
คอเขาหู
แม่น
ยังแม่นเพิ่นคักจกเลยเลยได้มือ ไหวคักเฮ็ดออกน้ำค้อนใหม่ <laughs> เบิ่ง
พวกคือบ่อหลัง
หลังนี่ เป็นจั่งใด ถือจักโตห่วยหลายโตอยู่ได้พอเตยน่ะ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 
ให้ตัวเติมกับปู กับปูกับปู
น่ะ กระปูหินมีแต่ตัวใหญ่ๆ
นะ
หลายโตเติบ
หลายตัว
โอ้ได้หลายตัวแล้วเด้นี่ หักหน่อไม้น้ำพร้อม <laughs> เอาเบิดซุอย่างแล้วแม่เตยหักมาแต่หน้าเอื้อย ก็ได้น้อยหนึ่งสิไปแกงใส่กัน
อืม
เกี่ยวเขาก็หักมาน้ำผอม อ่ะมื้อนี้ก็สรุปคลิปเด้อพี่น้อง รอบเช้าก็เกี่ยวเขาซอยเอื้อยพี่น้อง รอบบ่ายๆมาก็พ่อเตยพามายามกระปูเนาะพ่อเตยมาใส่ถิ่มไว้มื้อเช้า มันมาลองใส่เบิ่งกระปูหินพี่น้อง ก็ได้บ่หลายพี่น้องเพราะว่าน้ำห้วยยังหลายอยู่เนาะ แต่ว่าหังมีแต่ตัวใหญ่ๆ เอาโครงไก่พี่น้องเอาโครงไก่มาลองใส่เบิง มือก็บ่ผ่านพี่น้องมาใส่กลางเว้นลองเบิงเนาะปีกายนี่ก็ มาลองเบิงกับผ่านอยู่เพราะว่าน้ำมัน หน่อยมันโหลดปีนี้น้ำมันยังหลายเนาะพอเตยมัน บ่ถืกเนาะ บ่ค่อยมีกระปูหิน ก็ขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับนักล่าเห็ดเมเตยพ่อเตยป่าแตกทุกหมองบอนเด้อพี่น้อง มื้อนี้ก็ เฮ็ดคลิปเล็กๆน้อยๆให้พี่น้องเฮาเบิ่งเนาะหลังจากบ่ได้ลง2 มื้อมื้ออื่นก็พบพ้อกันใหม่สำหรับมื้อนี้ขอสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม